3 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวอยู่นะปรากฏ ใจ มาแล้วครับโปรเอกแล้วครับใส่สวยนะครับนี่ไป โอ้ยใสสวยโอ้ยแจ๋วแจ๋ว
โอ้ใหญ่สิ
ใจ
ใหญ่เลยใหญ่เลย
บอกเลยออกมาอีกตัวนะ สวยงามสวยงามพระราม 8แต่ยังไม่เข้านี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ใครกีทำมาแล้วครับ
เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับสำหรับยาคนละคันเบ็ดตกปลาครับวันนี้ผมพาทีมงาน นะครับ มาที่แม่น้ำน้อยกันนะครับ มาที่ตกปลากดนะครับค่ำคืนนี้นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ วันนี้เราเพิ่งมานะจะ2 ทุ่มแล้วน้ำยังไม่เดินนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับยาคนละคันเบ็ดตกปลาด้วยนะครับ วันนี้ครับทีมงานนะครับนี่ครับ โอเอกลักษณ์ครับนี่ ทีมงานของเราวันนี้ครับ ดาครับผมอยู่ท้ายเรือนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
วันนี้ผมจะเจอตัวใหญ่
ดูว่ามีผลงานไหมนะครับโอเคครับผม เปิดหัวค่ำๆหน่อยนะครับครับทีมงานอยู่ข้างหน้าก็มีนะครับขอโทษทีไฟ
สวัสดีครับ
แต่มีตามาด้วยครับพี่กีนะครับ
คุณตามมาจากจังหวัดแพร่ครับ
นี่ครับเป็นผลงานนะ
มาจากรังสิตครับ
นี่สิทธิ์มันร้ายครับ
รังสิตมันร้าย
แต่วันนี้มาสู้กับปลาดูว่าจะร้ายจริงหรือเปล่านะ มาดูมาเชียร์กันครับผม
ปั้นขนมปัง โยน
นี่ครับ
เป็นม้ามืดไปสักอัน ปั้นขนมปัง
มากเลย มาครับพี่ดาจัดมานะครับ
เหมือนเรือเราไปมันไปข้างหน้าวะ
เดี๋ยว
โอ้สวยงามเอาแต่ดินเอาพาจับพาจับให้พี่ดาหน่อย
ดินอย่างนี้
มันต้องมีแล้วไหมเดี๋ยวพักพี่พัก เอาเบ็ดด้วยเอาเบ็ดยกเบ็ดด้วยยกเบ็ด
ดินจับปลานะ
ยกเบ็ดด้วยก่อนยกเบ็ดด้วย
นี่จับนี่จับนี่
ยกเบ็ดด้วย
จับตัวเบ็ดด้วย
เอาเบ็ดเอาเบ็ดก่อนเอาเบ็ดก่อนพี่ดาเอาเบ็ดก่อนติดไหม
ดินจับกันเบ็ดได้ด้วย
กินเข้าลึกเลยใช่ไหม
เออ
โอเค
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวมาก่อนเอานี่ก่อน ครับหนึ่งผลงานเพลงนะครับพี่ดาจัดมาแล้ว
ผลงานเพลง
ดึกหน่อยแต่ก็ยังมีตัว สายอยู่สายสวยงามอยู่ แจ๋ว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 
โอ้ชูยาโอ้ยามาบานเลย
ย่ามาผักเลยมาพร้อมผักนะครับปลาก็มาเอา เดี๋ยว อันนี้ครับพี่ดาจัดมานะครับ โอ้หนึ่งแต้มครับผมจัดไป
ปรากฏทำไมตัวน้อยจัง
กด
โอ้นี่พ่อแม่มันแล้ว
ปรากฏว่า
ไอ้ผมไม่ออกเตอหรอก
ดิน นายปลดตัวนี้
ตัวซ้ำนิ้วโป้ง
ไปเนี่ยเสียเงินเราเสียทรง
นี่
สวยนะครับสวยๆครับ ติดตกแล้ว ไปจัดการเจ้า ไปหนึ่งผลงานเพลง
ทำไมแต่ละตัวกินลึกจังวะ
นี่แหละ
แก้ง่วงหน่อยดิวะ
มาแล้วครับโปรอีกแล้วครับใส่สวยนะครับนี่ มานะครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับนี่ครับผลงานครับ
ต้องอย่างนี้ดิ
ไม้นี้
กินจำมับเลยใช่
มาปูอะไรดินมาอีกแล้วครับ
เอาโปรดิน
โอ้ดินครับยกมาหูใสสวยโอ้ยแจ๋วแจ๋ว
โอ้ใหญ่สิ
ใหญ่อยู่
ใหญ่เลยใหญ่เลยเนี่ย
บอกเลยเอามาอีกตัวนะครับ
สวยงามสวยงาม
สวยงามสวยงามพระรามแปด
คามือเลย โอ้ย อย่าร้องอย่าร้อง
มืดๆหน่อยนะครับวันนี้ครับ
อย่าร้องอย่าร้อง
เดี๋ยวร้องได้ร้องกันทุกคนครับเดี๋ยวมีผลงานให้ชม นะครับเดี๋ยวมีเช็คยอดให้ชมใส่ไปก่อนบอกยังละ
เราไม่หมายเหรอ
เอาน้ำใส่จากหน่อยแหน่ก็ได้นั่น
ได้อยู่นะสุยาเนาะ
นี่ครับนี่ครับ บนเรือของเรานะครับแนวหน้าครับ แนวหน้าแนวหลัง
พออุ้ยก็มา
แนวหน้าแนวหน้าแนวหลังครับนี่ครับ
สุยาต้องพันป่ะไม่ต้องเนาะได้อยู่เนาะ
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน
กินเลยอะนะ
มีตัวมันกินเลยครับ
มันต้องอย่างนี้
มีตัวมันกินเลยครับของพี่ดาเป็นไง
มันต้องอย่างนี้ มันกินตื้นๆนี่ต้องหน้าเรานี่ลึก
กินจดจ้อเขาเรียกกินจดจ้อ เคยบอกเจ้าแล้ว มาแล้วครับพี่กีทำผลงานมาแล้วครับเช้าๆนะครับ
ขึ้นดิ
ครับ
ครับมาไหมมาไหม
ปลาอะไร
โอ้ยอะไรนะ
โอ้ยปลาอะไรอ่ะ
อะไรนะพี่ดานะ
ขยงธง
แสดงธงขยงธง
ขยงธงขยงใบข้าวอ่ะ
มาใช่ใช่ขยงไปเข้านี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขยงธง
นี่ตะกี้ทำมาแล้วครับเอาไปดินแกะแกะแกะเอา
โอ้ย
เอาที่เขาเรียกขยงกระทงเหรอ
นี่แหละ
ขยงปลาขยงขยงธง
โอ
จะเรียกกระยงธงเลยนะ
้
ขยงใบข้าว
ปลาแปลกแล้ว
นี่ครับ
ขยงตัวใหญ่เลย
สุดยอดสุดยอดเช้าเช้ามา
อ้าวครับ
หนึ่งผลงาน กระแดงธงมันก็เหมือนปลาทะเลนะเหมือนปลาอะไรนะ
ครับ
อืม
กระทงเหมือนกระทงแทง
ใส่
ใช่ใช่ใช่
ตู้สวยนะ
เหมือนกระทงแทงอ่ะ
มาผลงานมาเรื่อยๆ
ขยงธงขยงใบข้าว ออกเหมือนกระทงแทง
บรรยากาศนะครับ
เขาบอกว่า
กระทงแทงกระทงล่ม
มันแทงเรือทะลุเลยนะเมื่อวานปลากระทงทะเลอะ
กระทง
ผลงานลงเรือวันนี้ของโป เอกลักษณ์เรา ได้จากตัวปลากด1 2 3
รอกี่ด้วยรอกี่ด้วย
1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวอยู่นะปลากด อายุ เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย เอาพี่ดาวเอาผลงานเรามานั่งคู่กันหน่อย ผลงาน มือใหม่หัดตก
อุ้ย
พอได้สนุกครับ
ขยงธงนี่หน้าใส่ตู้มากเลยว่ะนี่ธงมา
แหงทง
หน้าใส่ตู้มากเลย
นั่งพี่กีนั่งโอเค ผลงานเล็กน้อยนะครับสำหรับลงเรือ วันนี้ พอได้เป็นกระแสนะครับ นี่ครับสวยงาม
โอ้หาอยาก
เด็กฝึกหัดเด็กฝึกหัด
โอเคครับผมตามนี้ครับ ผลงานครับฝากผลงานด้วยนะครับ
แค่นี้ก็หาอยากพี่ถ่าย
นี่ โอเค